สวัสดีพี่น้องสวัสดีสุขทุกคนสมองสุบอน ทักทายคำเก่าคำเดิมพี่น้องเลย เพิ่มเติมคือเป็นคลิปใหม่พอๆกันตามนัดหมายพี่น้อง เข่าหน้าแค่อมทุ่มแต่ว่า พ้นสิปะเลยพี่น้องเอ้ยแดดฮ้อน พ้นโมตกทางนี้นะ หากคำมาแล้ว หึนหันหึนหันผ้าเหลืองไม่มาบไม่มาบคือหากโบตก กลางเว้นมาแล้วอ้าวป้าตัวขาวห่วงนี่ เบิ่งดูนี่ มันอยู่ในนี่ ก็ง่างเลยพี่น้องเอ้ย ก็เขาก็นี่ ขวมหัวไปเลยผู้ ผู้พอกันยามเศร้าๆพี่น้อง อาหารเอาบวงมาใส่ในผ้าขาวนี่ ป่นปลาหนึ่งหมักน้ำตัวนี้อบแบะแต่คืนนี่ทำแม่อัน ซื้อแบะมาแล้วก็มาอบ แต่ห้ามบกิน ห้ามบกินอบ
อุ่นแล้วบ่นี่
อุ่นแล้วขั้นปิ้งเลยซิมอยู่ ไผ่มา
สบายดีสบายดีพี่น้อง
อันเจสซี่อยู่น้ำเอื้อยพี่น้อง
นะ
เอื้อยยังบ่ได้มือ เอื้อยยังบ่ได้มือ กินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย
มาเด้อพี่น้องกินก่อนเลยอย่าว่าได้กินก่อน
กินเลย ข่อยมันเถื่อที่สองแล้วนี่แต่เช้ามานี่โดย
กินยังไปสนุก
โห ปลาอุ้มหวน
กินยัง
กินข้าว
กินข้าว
ผู้ใหญ่ไม่บอกกินเลย
ก็มึงน้อง
เอา ให้ให้เช้ากินข้าวแล้วก่อนก็ต้อง
ไฟใจก็ช้า มา เบิ่งเขาทอดคานไป
กินบอกกระต๊อกนั่นมา
เบิ่งเขาเขาจะ
เอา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 
ฮะ กินบ่ข้าวนี่กินแล้วบ่
ดื้อดับเบิลซองบัดนี่พี่น้องเอ้ย
เนาะ
โดยโดย
จะเบิ่งมันคานไป
บ่บ่ดื้อลูกไปดินไปไปดินไป
มันคานไป
เออเออเออ
ว่าคานไป
เบิ่งก่อน
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
ถ้าไปคานไปผูก
บ่เฮ็ดบ่เฮ็ด
โอ้ยยามมื้อเช้าแล้วเตียกันเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
เอาอันนี้ไปให้พ่อใหญ่ไปลูกไป
ยัง
เอาเจียเอาเจียห้ามยานี่ไปให้พ่อใหญ่ไปนี่ยังอันเดียวนี่ไปให้ลุงแฮนไป ไป
ยัง
เอาไปให้ลุงแฮนไป
สำคัญ
ผู้ลุงแฮนจะผัวไปให้ลาไปยังอันเดียวได้ลุงแฮนเลย มาพี่ติ๊บเขานะ
ฮะ
มือนะ สบายดีเด้อพี่น้อง
จะมากินหัว
นุ่งนุ่งใส่เสื้อซ้อนมาได้ เจ็บ มันเบ่ง
ไม่ไม่
หอบที่สองแล้วเฮาน่ะ
กินแล้วบ่เช้านี่
กินเลยได้
กำลังเลย
อันนี้ละ
ดูอะไรพวกเรา
โอ้ยไก่เอ้ยดีดีดีละไก่ไปควงควงละไก่เดี๋ยวเดี๋ยว เพื่อหอดเที่ยงรับสามสี่เถื่อ
อืม
อย่าดื้อลูกอย่าดื้อ
อัพทาง ตัวทางจะ
ไปเปิดซื้อขนมมาให้
นะครับปวดมากเลยครับปวดมากที่
อืม ไปลินทำไมกระต๊อบผูไปลูกไป เสียงรักไรเนี่ยเด้อพี่น้อง สร้างเขาเจ้าเฮ็ดเทือน เดียวโอ้ย
มายังมานี่
นี่เกิดมา
ขออนุญาตน้ำผมบ่มักเด็กเลยนะเด้อพี่น้องเด้อ สิอัปเดตเพื่อนให้เบิ่งอยู่พี่น้องคลิปหน้าเด้อ
เงินขาว
เงินเขา มาเด้อมาเด้อพากินข้าวเด้อ มื้อนี้สั่งกินข้าวมาเรียบร้อยแล้ว
มาให้ลุง ก็บ่มักกำกับ
โอ้ยสุดยอดมากเลย มันก็เบิ่งอยู่เห็นเขาอยู่บ่ มันก็ไม่เห็นละ อือ
เห็น
บัดหัวอยู่ กินสองคนคือเก่าพี่น้องเอ้ย
อืม ไหวฮะ
อะไร
อ่าเลย
คือ ไอ้ขวดหมากอันนี้นะ
เริ่มจากตั้งนี้ก็
มันหมดแล้ว
มาแล้วบ่
เบิ่งดู ขันยังแล้วมากินเราบ่ให้กินได้ค่ะ
ก็จะย่านตัวบ่ได้อุ่นเท่านั้นแหละ
อุ่นปากอุ่นเลย
ตักเองมามาเพื่อมา ตักมาแล้วเนาะ
อืม
นี่ดี ไอ้บ่โหดมา
เออเอามา
มันบ่สุกสิข้างอีก
ข้างคืน
มามา
นั่นก็เพื่อนน้องสาวดอกเพื่อนเฮายังบ่มี
กินข้าวเด้อพ่อท่า
เอาแม่เอาแยกกันละ
เอาเอาเลย
หัว
เอาขวดซุปเขียว
อืมของแท้เด้อฮะ ป่นปลานี่มันแม่
เอาไหมใช่น่ะ
หืม
ปูจะปูเข้าปลาได้ใช่ป่ะ
อยู่ไหนบ่จัก เขาเบิ่งอยู่ไหน ฟังพี่อืม ฟังอุปกรณ์ออกบ่เบิดบ่
โต๊ะน่ะไม่ยุ่งไม่หักไม่ยุ่ง
ฮะ
โต๊ะน่ะไม่ยุ่งไม่แดง
อันนึง
ไม่ยุ่ง
อืม
โอ้ โต๊ะดังแท้ยังไม่ยุ่ง
บ่อนตั้งน้ำ ปุ่นปลาอบแบะหนึ่งมังน้ำพี่น้องเอ้ย
ตามเคยมามือเดียวพี่น้องเอ้ย
นั่งกินข้าวแนมหนากันบ่มีหยังดอก
เรียกกับบริพักกับฮะ ขาดลงมาเป็นหนึ่ง
แม่ทำก็เรียกว่าผัก
หมอพักก่อนก็
บ่ผักลงมายัง
อืม ของอันนั้นเรียกหลายแต่ส่วนของเก้าโมงสิบโมง
พยากรณ์อากาศยังบ่ได้เมื่ออยู่ ไปห่างกับบัวแล้วพยากรณ์อากาศโอ้ย
ผัวเธอโทรน้ำอยู่ก่อนน่ะ อืม มาท้องมือเอื้อก็มาจึงหาย ก็เดี๋ยวสิบลงมา
อืม น่าว่าจะดีกับให้เรียกแล้ว อันนี้
ให้ว่าว่าจะดี
จับเนี่ย เรียกมันหลายแบบนี้น้อย นะครับไม่โทษครับ เครื่องสั่งตลอด มันบ่คือได้ตอน เขาให้การ์ดเดียวนะ มันจ่ายให้ อันนี้สองกะ
ถ้าจะอยู่กลางคืน
บ่มีแต่ว่า แต่พอเขาบ่ให้อยู่ ความหมายแต่พอเขาจะให้โคบเต็ม
ไปไหน
เขาจะให้โคบสองกะ ไปแปดโมงเช้า มาเก้าโมงกลางคืน แต่ห้าโมงหาเก้าโมงนะโอ โอไว้จ่ายเครื่องให้หมดกะกลางคืน คอยกระเดนะให้โคบสองกะอย่างนั้นแต่บ่ให้เต็มโมง
อีแม่ไปได้อีแม่นะ เวียดพาเฮ็ด
อยู่พอแล้วเรียกแล้วก็มาแปดโมงเก้าโมง
อืมใส่มะเขือ
ประมาณแล้วนะ
โอ้บ่ถ่ายชั่วโมงเขาได้สิ
อืมคิดตังค์มันคือฝากพันตามเลทเงินให้แล้ว เสาร์อาทิตย์นี่แหละหลายๆอาทิตย์นี่แหละ
คูณสอง
สองจุดห้า อันนี้สองจุดสองร้อย สองจุดสองแปด
เขาเรียกว่าผักกลางลงมาผักกระลง
ว่าเรื่องเวียกพี่น้องเอ้ย เวียกหลายอ่ะ
เถื่อที่สองกินบวมอะไรปะไหน เถื่อที่สองเป็นยังไง เอาหน่ะ เพื่อหอดเตียงที่ยงสามสี่เถื่อกิน ซักยาวิตามินอยู่ อีเมียยังไป อีเมียยังไปเลาะโคก
อืม
ตาเขียวเอียง <laughs> ตาเขียวอยู่พี่น้องเลย โอ้ยพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราคือเก่าพี่น้องเอ้ยเสียงสั่งบลึงบึมบั่มอยู่ เดี๋ยวอัน เบลสิรีวิวเพื่อนน้องสาวให้เบิ่ง คลิปหน้าหรือว่าคลิปได้คลิปหนึ่งปุ่นแหละพี่น้อง ขอบมกขอบใจที่ติดตามเลยพี่น้องเด้อ